ของผมใช้ดูความคิดนะครับทีนี้ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะโล <laughs> แล้วก็ไม่ก็ไม่ค่อยตั้งมั่น อ่า ก็เรียนถามอาจารย์ว่า ผมทำสมถะไม่ได้นะตอนเนี้ย แต่แต่ก่อนอดีตนานแล้วเนี่ยพอทำได้อยู่ ก็เลยเรียนถามเรื่อง จะมียังไงที่ให้มันตั้งมั่นมากขึ้นนะครับ
มันเหมือนพอเริ่มทำสมาธิหรือว่า พยายามจะเจริญสติเนี่ยอารมณ์ของคุณมันเบาเกินไป เหมือนกับพยายามไปจับความเบาอะให้มันว่างให้มันหายอะ นึกออกไหมเวลานั่งสมาธิพอลงไปเนี่ย สิ่งแรกที่นึกถึงเนี่ยคือนึกถึงความเบา
ครับ
จะไปก๊อปปี้ความเบาความว่างของเก่ามา แล้วก็จะมาล็อกให้มันตั้งมั่น คือมันไม่ค่อยๆบิ้วเข้าไปแบบ หนึ่งสองสาม แต่มันจะเอาไอ้ตรงที่สิบ มา มาล็อกไว้เลย นะซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ เหมือนกับ คือแล้วมันมันไม่ดูดู มันไม่ได้ดูที่ความคิดจริงอะ่ะ
ครับ
คือคือมันมันมีความหวังความอยากในอารมณ์เบามากกว่า
อืม
เข้าใจพอยต์ใช่ไหม
ครับ
คือคือพอตั้งต้นปุ๊บเนี่ยเราพยายามจะล็อก แล้วเสร็จแล้วพอมีความคิดขึ้นมาถึงดูที ดูดูเสร็จแล้วดูด้วยความไม่พอใจว่ามันมันไม่หายไปสักที
อืม
พอดูด้วยความไม่พอใจว่าเออมันมามันมามันมามันมันไม่อุเบกขา มันดูเพราะความคาดหวังว่าจะเห็นมันหายไปเลยเว้นวรรคไปนาน แล้วก็กลับมาอยู่กับอารมณ์เบา อารมณ์สบายอารมณ์ที่มันไปตั้งสเปคไว้ว่าเนี่ยคือสมาธิ เข้าใจพอยนะ
ครับ
ทีนี้พอเริ่มต้นเอาใหม่ คือแค่ ตั้งต้นจากอารมณ์เบาก็ได้ แต่ขอให้มีการสังเกตควบคู่ไปด้วยว่าที่เบาอยู่ในแต่ละขณะเนี่ยมันเบามากเบาน้อย มันสว่างมากสว่างน้อยมันมีความรู้สึกว่าง นานแค่ไหนโดยอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องเครื่องสังเกต ลมหายใจนี้มันมีความเบาแค่นี้ ยอมรับไป
อืม
อีกลมหายใจต่อมามันหนักขึ้นมันข้นขึ้นหรือมีความฟุ้งก็ยอมรับไปเห็นเป็นจิต คืออย่าไปสังเกตเป็นความคิดเมื่อกี้ตอนที่คุณพูดมา คุณคุณเล่าว่า สังเกตเห็นความคิดว่ามันหายมันเกิดขึ้นแล้วหายไปอะไรเนี่ยนะแต่คุณไม่ได้พูดไง ว่าที่เห็นมัน เกิดขึ้นแล้วหายไปอ่ะเห็นด้วยอาการอยากเห็นด้วยอาการคาดหวังว่ามันจะหายไปนานๆแล้วกลับมาอยู่กับอารมณ์เบา
ครับ
เข้าใจพอยนะทีนี้พอยของผมก็คือว่า ไปลองใหม่เปลี่ยนมุมมอง ขึ้นต้นมาอยากคาดหวัง ว่าจะให้มันหายไปนานเว้นวรรคไปนานหรือมีอารมณ์เบาถูกล็อกไว้ตลอดเวลา แต่ให้คาดหวังว่า ขึ้นต้นมาโอเคอาจจะเห็นอารมณ์เบาแต่ให้สังเกตไปด้วยว่าแต่ละลมหายใจอารมณ์เบานั้นน่ะมันแตกต่างไปยังไง มีความแปรปรวนไปยังไง แล้วมีคลื่นความคิดผุดขึ้นมาแค่ไหนแต่ละลอกเนี่ยให้ยอมรับให้หมด ไม่มีความคือถ้าเมื่อไหร่มีความคาดหวังว่าจะนิ่งไปนานๆให้รู้แม้อาการคาดหวังนั้นโดยความเป็นตัณหา เป็นภวะตัณหา ตัวภวะตัณหานั่นแหละต้นเหตุทุกข์ที่พระพุทธเจ้าแสดงนะเมื่อเราเห็นภวะตัณหาบ่อยเท่าไหร่ ก็ได้ชื่อว่าเห็นต้นเหตุความทุกข์มากขึ้นเท่านั้น พอเห็นอย่างนี้ไปเนี่ยนะ มันอาจจะไม่สงบ แต่มันจะเกิดความรู้ความตื่น และมันจะไม่มีความทุกข์ ที่ผ่านมาเห็นไหม มันมีอารมณ์เบาก็จริงนะมันมีความสุขนะแต่แป๊บๆมันจะแปลเป็นอารมณ์ทุกข์
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเพราะตัวตัณหา ตัวภวะตัณหา อยากจะให้มันอยู่นานๆแต่งานมัน ไม่เปิดโอกาสให้เป็นแบบนั้นหรอกนะคือเราจะเอาอะไรไปสู้ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกับทั้งวันเป็นสิบชั่วโมงเนี่ย ปฏิบัติธรรมแบบฆราวาสเนี่ยคือมันต้องปฏิบัติแบบเจียมเนื้อเจียมตัวนิดหนึ่ง นะคือว่าอย่าไปหวังผลมากแต่ให้หวังผล ว่าเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตามเหตุปัจจัย อย่างนั้นน่ะมันถึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่สมตัว ไอ้นี่คือจะเอาแบบพระเลยอ่ะคือนะแบบให้มันเกิดฌานให้เกิดอะไรแล้วแบบ ให้มันเป็นลีเนียร์ความก้าวหน้าโปรเกรสขึ้นไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ ต้องต้องยอมรับเป็นฆราวาสเนี่ย คือมันมีนะคนได้ฌานเนี่ย แต่ส่วนใหญ่มันก็ ล้มล้มลุกลุกกันแหละ มันมันไม่ใช่ อย่างถ้าเป็นพระเนี่ยแม้แต่พระนะอยู่ในป่านะ ปัจจัยอะไรพร้อมหมดเลยนะแบบรู้สึกว่า พร้อมที่จะทิ้งชีวิตไม่มีอะไรใยดีไม่ ยังได้บ้างไม่ได้เลยได้บ้างเลย นะ ขนาดแบบปฏิบัติมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย เวลาท่านเล่าอย่างก็ได้ได้แล้วเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยโอ้โหไปหวังแบบพระไม่ได้หรอกนะ